ฮะ
แม่นอีหลีบ่ว่าขายอ้อยได้เงินสองร้อยล้านนะ
เหลือเงินห้าล้าน
เงินสองร้อยล้านเหลือเงินห้าล้าน
เงินเก้าสิบล้านคนหนักเว้า
ผู้ใดอย่างมานะ แบะลายแท้แบะพอใหญ่นี่ฮะ <coughs> แบะเราคือมาลายแท้เนาะ สบายดีพี่น้องสบายดีแหละก็สวัสดีเบิร์ดสุขุสุคน เบิร์ดสมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อพอพอช่อง YouTube บาลาปะเพิ่นคือเก่าฮะ เอาสบายดีพ่อใหญ่สบายดี โอ้ยคือถือผ้าใหญ่แท้ บ่
ถือแตงหัวนี่แล้
โอ้
ว
มาหาสนิทก็ถือผ้ามาไหลกันเลยบ่นี่ โพดดอกบ่ได้เห็นกันตั้งดน
ได้กับพ่อแม่
เป็นได้อยู่ดีมีแห้งบ่
อืม
สายนั่งพี่ก็ได้พี่ พี่มานั่งพี่คือมาถิ่มไม่ไกลแท้น่ะ
ไปหน่อยถอดหมวกให้เราบอกเจ้ากับเราคือกันนะฮะ
ฮะ
คือมาถิ่มไม่ไกลแท้น่ะ
ได้ ลงมา
พี่นั่งหันหน้ามาพี่ ฮ่าโอ้
แฟนของเก่า
แฟนก็เก่า
ทำเก่าแล้ว
คนมีเงินล้าน <laughs> เป็นอันนี้เนาะ
เงินบ่มีพอกีบ
เออ โอ้เอาน้ำให้เพิ่นกินก่อนย่านเพิ่นอยากน้ำพี่น้อง
ไม่ได้มีเงินมีคำแล้ว
ย่านเพิ่นอยากน้ำ
อืมยากอยู่ กินน้ำมันสร้างกอกได้
บ่ เอา
อัน
น้ำคนละน้ำ
ใช้เมียเจ้าน่ะ
บ่ได้ มาเฮ็ดเวียกสามสิบมื้อแล้วก็
เป็นหยัง
ไข้หวัด
ไข้
ว่าจะมาเบิ่งหน้าเมียจะอยู่
ได้ข่าวว่า
ตะกี้ว่าสิมาเพิ่นว่าเฮาเฮาว่าบ่ไปก็อย่าเฮาบ่ได้เข้าบ้าน
ได้ข่าวว่าเมียพอตู้พายท้องบ่ท้องได้จักเดือนเลย
บ่มีบ่มี
เป็นหยังคือบ่มี
เขาเรายังบ่เอาเราว่า
อ๋อกินยาคุมบ่
อืมยาคุม
อ๋อบ่เอา
ยัง ยังบ่เอา บ่เอาก็ดีคือกัน
บ่เอาก็ เจ้าก็สู้อันพ่อใหญ่ท่านบ่ได้และเรามีลูกสองคนนะ
แม่นแหละ
เท่านั้นก็ดี ตู้ท่านนะมีลูกสองคน
เป็น ตะกี้ก็ว่าสิเอาอยู่บ่ลืมเต็มตั้มชุดนั้นเด้
โพ ลูกโกกล่านะ
อ่า
แปดเดือน
ฮะ
ลูกผู้ที่สองนั่นนะสี่เดือนยังอยู่ในท้อง
มาลืมติดต่ำเออตอนนั้นบอก
ก็เลยบ่ได้เอา
เออตอนเขาใหม่เฮาหั่นเด้
เดี๋ยว
เจ้าก็คือ
ใช้ ใช้อันน่ะมันเจ้านายปลูกแล้วหรอบ่
แล้วก็ได้ตายบัดยังบ่ได้แล้วปูอยู่คุมือหันจะยึดเนี่ยมันแห้งแล้วก็เดียเนาะ
มาปลูกผู้เดียวนะบ่กับเมีย
มาบ่มาแต่วางสองสามมื้อ
อ้อยเด้อ้อยเด้ปลูกอ้อยตอบ่หรืออ้อยอันนั้นปีนี้
ห้อยตอก็ได้หากระปานนี่งัวกินเบิดวางหา
อ๋ออ้อยตอบ่
งัวนั่นก็เก่งเอาไผไม่หัวเนาะ จูดเองถึงเที่ยงจูดตัวผู้ เบิดสั้นน่ะพี่แล้วแต่ว่าเห็นบ่พูยก็ยังบ่ได้
พ่อใหญ่พายได้เมียเด็กพี่น้องเอ้ยนี่เนาะหลายคู่หลายคน
โทรใส่หัวหน้าเพิ่นก็เจ้าสิไปใส่ขี้ดินบอกว่ามันขึ้นได้ ที่จังมือสิโทรจะเพิ่นอยู่บ่หลายก็ได้จะคลิปสอบ
ไผ
หัวหน้าศาล
โอ้
อืม
ไอโอ้แบบเบิกมาก่อนนะบ่
แต่ก็บ่ได้ยากเนาะมันหักอันนี้เพิ่นมาเห็นเทื่อหนึ่งเพิ่นมันบ่มีอ้อยบ่มีแล้วไผใหม่เฮาว่าเนาะ ไผใหม่เลย
เฮือนเจ้าน่ะขึ้นแล้วบ่เฮือนเจ้าน่ะ
ขึ้นแล้ว
เออขึ้นแต่เฮิงบ่
เบิ่ง ชี้คำบ่หรือหาแล้วลืม
ว่างั้น
แฮมได้แฮมได้บ่แม่นออกใหม่
อ๋อเดือนหก เดือนหกแฮม
เออเออเออหกแฮม
เดือนหกแฮม
ตะกี้ว่าสิบ่ได้ขึ้นว่าเฮ็ดได้
หากะ สิบกว่ามื้อเนาะประมาณนั้นแหละ
เออเฮ็ดเออปานนั้นแหละเฮ็ดบ่ลืมตึมตั้ม บ่ได้หาอ้ายหาน้องมิหาแต่เจ้าโคตรลูกตามา
ไป มาลืมตึงตับเลยนะ
พอได้อยู่มันปีสิมามันขึ้นบ่ได้ ก็ว่าสิ
โอ้
บ่แล้วก็อย่ามัน
ไปก็เร่งขึ้นแต่ปีนี้เนาะ
เอ้า เดือนสิบสองนี่ยังได้อยู่
แม่นบ่
เออชีวิตเดือนสิบสองแล้วบ่ได้
มันเป็นหยัง
มันปีมะโรง
บ่ว่าตู้
ฮะ
แม่นอีหลีบ่ว่าขายอ้อยได้เงินสองร้อยล้านน่ะ
เหลือเงินห้าล้าน
เงินสองร้อยล้านเหลือเงินห้าล้าน
เงินเก้าสิบล้านคนหักเว้า
อ้าวแม่นอีหลีซะบ่
นี่ข้อลายนี่แปลงนั่นกับปานนั่นมันเอานี่มาขอเฮาบ่ปลูกมันเอามาใส่ใส่เบิด
เออสรุปแล้วแต่เรายังบ่ได้ใส่หนีแล้วนะได้อีหลี
เออนี่นี่ตัวนั้นน่ะนี่ตัวนี้บ่หลายแต่หกสิบกว่าล้าน
แต่ลายเลยเนาะ
นี่ตัวนั้นนั่นสามล้านมันลำจากกันพอดี แปดสิบห้าล้านนี่
เป็นตาเมื่อยเนาะ
กับก็ดีคือกันในวิทย์นี่นะเนาะ
เบิดหนี้แล้วบ่บัดนี้
เบิด
ปีหน้านี่รับเต็มๆเนาะ
อ๋อ
บ่มีแล้วคำอ้อยตอบ่ได้แล้วแล้วตะกี้ก็ว่าอ้อย
คันปลูกใหม่ก็เป็นหนี้ใหม่อีก
เออกระปลูกไม้เป็นนี่ไม้ได้ และ คันแม่นว่าบ่จูด เองนั่นบ่ได้เว้าอ้อยน่ะมันพี่แหละเฮามาเที่ยงๆ ตึกแห่เมื่อแหละเมียบ่กินข้าวบ่บ่มาแล้ว
ไส ไสไปตึงแฮ
บ่ตะกี้แต่
อ๋อแล้วว่าตึกปลาอยู่
แต่นั่นมาแล้วนี่ในน้ำเต็มเลย ขีดอยู่ใต้เพิ่นไดอยู่ภาคเบิ่นน่ะให้ได้จะปึบมากะ เลาะไปเลาะมาข้าวหนึ่งปึบ ตีบ่ ขึ้นบ่ทันแท้ก็มีอัน
ไผก็จูด
น้ำจูดเองนี่นะ
โอ้ นึกว่าเขามาลักจูด
และ แล้วก็เบิดหัวพี่แต่พี่
โอ
แล้วหาว่าก็มางัวจะมาเข้าแล้วบาดนี่เนาะหัวบ่มีเลย
้
หาก็เฮ็ดได้นี่ปานนี้แหละอ้อยนี่จังว่าเจ้ามือจะโทรจะเพิ่นบ่บ่ให้หลายก็ให้สิบซอบสิว่า
อืม
ได้อยู่คำเฮารักษาอันไว้
โดยโดย
ใกล้เขาสิเลี้ยงแล้วเนาะ
มันน่ะแม่นอีหลีบ่ว่าได้ ร้อยห้าสิบล้านน่ะขายมัน
ได้เงินสามล้าน สี่ล้าน โอ้ยมันบ่พอไหลเนาะเท่านั้นแหละมันฮะ
แม่นบ่ โอ้
บ่กล้าเอาแน่มันซื่อๆ
แล้วเขาเราเว้าอัน ใส่เจ้าเว้าพะโลเจ้าซื้อซะเนาะ
คนพะโลให้เฮาเป็นหยังก็ได้
โดยโดยว่าอ้อยน่ะตู้พายได้สองร้อยล้านว่าซั่น บัดมันแล้วน่ะได้ร้อยห้าสิบล้านว่าซั่น
อ้อย อ้อยนั่น ได้เงิน
ป๋อตัวเฮาแล้วว่าเบิ่งเด้อปีหน้าสิปลูกคือลาวกันว่า
เหลือเงินห้าล้าน เหลือนี่เหลือชิ้นเหลือห้าล้าน
เขาก็ว่าสิปลูกก็สิได้อีบ่ปลูกมัน
มันได้มันน่ะคำ
โดย
ถามเจ้าว่าได้อีบ่
นาคาคดีนี่น่ะได้มันน่ะ หากปีนี้จังว่าปลูกยากแต่มันบ่มันพ้นบ่เห็ดเนาะ
แม่นแม่นแม่น บ่
ได้แล้วโอ้ยไทย
เขาปลูกอ่ะมันตายหลายได้เขาเว้าอยู่ได้เขาจมกันอยู่ได้
หลายนี่คอยนี่ก็ จะได้แถมใหม่ก็บ่หยอกปะ
พวก พวกที่ได้ไถใหม่ปลูกใหม่ก็มีว่าซั่นมันตาย
อันนี้บ่เล่าเข้าไปผม คุยตูนไปเบิ่งกว่า สองสามพันผม
มื้อนี้บ่
เออเพิ่นเข้าไปใน
โอ้
อืม เข้าไปแล้วก็เมื่อจักไผถ่าอยู่นี่นี่บ่าวไปสั่งละ บ่มีดอก
อืมเข้าไปหาเจ้าอยู่สวนพุ
อัน เออ หรือ
ว่าสองบ่าวลาวเลยบ่มื้อนี้นะ
<laughs> สองแหละ
<laughs>
ไปวันนี่
คุยกับลาวสตูดิโอ
ไปหานั่นนะ
บ่าวลาวหัวย่างเข้าไปก่อนล่ะ
ไปหาเบาชิงเพื่อนว่าโอ้ยเบาเล่าก็หากับเมื่อเล่าหัวย่างหากับเมื่อว่ะ เพื่อนเอาไข่ให้
ว่า
สองหน่วยกับปองปลาเพื่อนเอาเข้าไปหาตอนขอโทษดิ
โดยโดย
ก็ไปเอาเบอร์เพื่อนเพื่อนเข้าไปหารถ
ใช้ว่ามีบุญบ้านนะ
มันนี่แหละบุญนะ
แล้วล่ะบ่
พอเขาไม่ได้เข้าบ่แล้ว ความบุญนั่นสิเนาะบุญหอคุณ
โอ้
อืมมื้ออื่นเนี่ย ตั้งแจกนี่
ปีช่างว่าเมื่อแห้งแล้งแต่ปีนี้เดือนเจ็ดเลย
จังว่านี่แหละ
แปดช่องหน
เดือนเจ็ด
ตะกี้คนแน่ว่าสามคำยังบ่มีอยู่นี่
สองค่ำสามค่ำ
แปดช่องหนนั่นหนลงมาอีกจะหน่อยก็หกแล้วคงอีก
มันสิแม่นบ่เจ้าแหละเนาะ
โดยไอ เป็นได้น้ำในเจ้านะได้พอทรงพอใส่อยู่บ่อยู่ในเฮือน
ว้าย ใส่แล้วสิตายแต่สูบเนี่ยนะ
อืม
แต่ขาเนี่ยเอาใดขึ้นบ่ได้เลยทั้งลงหันเลยใดก็ได้ไปใต้ต้นบ่เตียงอย่างว่า
อันนี้อัน
ซื้อใดให้บ่พอสองเดือนต่อก็บ่โต
เขาอัน โอ้ได้อันโซลาร์เซลล์บ่
ได้ เออ ได้หน่วยนี่ว่าดีได้บ่ไปซื้อก็บ่เตียงได้มื้อนั่นเนาะ
บ่ได้ โดย บ่ได้มีไฟฟ้าได้เนาะในเจ้ากันเนาะ ใส่โซลาร์เซลล์บ่หรือไฟฟ้าไปแล้ว
เออ ใช่ยังบ่โอ้ยไฟฟ้าบ่มีเงินดอก
อ๋อ
ตะกี้ว่าสิต่อมาแต่บ้านบ่ได้ดอกสี่ห้าหมื่นก็บ่ได้หรอหม้อก็มีหม้อเฮานี่นะ ผู้
ก็ไกลอะไรบ่จังสิฮอดสี่ห้าหมื่น
บ้านนี่
แม่นนั่นแหละ
อันใดไผเห็นได้ เพราะเฮาอยู่นาได้แม่นี่แต่เฮาบ่ได้มีดินบ้านนะ
คันผู้เดียวเขาบัดบ่อัน
อยู่นานี่เลยนี่ตายก็อยู่ใกล้ๆพี่ประชาติอ่ะ บ้านใหญ่เนี่ยเพื่อนขายแล้วแม่เฒ่าน่ะดินน่ะว่าว่าแต่เฮาดอก
ผีประสาน่ะเขาสิให้ไปอยู่บ่
เราว่าตายก็ใกล้ผีภาษาเราว่า
บ่แล้วอันผีประสาน่ะเขา
ก็อยู่แล้วของเขาบ้านอันนี้
เขาพังบ่แม่นบ่ผีประสาน่ะนะ
ผี ผีจูดก็จูดผีพังก็พังได้
โอ้รวมกันนะฮะบ่
เออ
โดยโดยเฮาโดย
ใช้กันนี่บ้านโน้นบ้านยังคือกัน
ของเฮาอ่อนเฮากลายไปนะฮะ
คำผีอันเล่าเทิงก็ยาคำผีเคยจูดก็จูด คำผีเคยพังก็พัง เขาว่าหักว่าวได้พังได้สบายในครัวทีเดียว
คือว่า
เอ้า
บ่ได้เก็บกระดูก <laughs> เดี๋ยวได้
บ่ได้เก็บกระดูกเขาว่าจะ
โอ้ยอันนี้ก็บ่เข้าใจ
แจกก็มีแต่ไปสักอนิจจามาโลดเจ้าในเพื่อที่เมียนอีกเนาะเขาน่ะสบายเขาว่าผีอันพังน่ะได้ ไว้ทีเดียว
โดย
อันนี้เฮาจักจะได้เทเมียนเนาะ
โดยโดยพอตู้ได้สิเอาแบบได้สาสมมุตินะเว้าพื้น
เอาตัวใด
โดยเจ้าหาแลกันสมมุติเว้าพื้นนั่น
ก็ไปหั่นนะ
โดยคันไปว่าพื้นให้สาธุอย่าให้บาปให้เวรเทวดาอย่าพังคำให้เนาะ
จังว่าแล้วตัวนี้กันเนาะ พี่แม่เฒ่านี่
โดย
จักว่านั่นใดจูดบ่หรือพังเฮาก็ยังบ่ได้ถาม
อ๋
คำ
โอ้แบบมาเข้า
คำพังเอ้าเขาเขาได้
โดยๆมาเข้าน้ำลาวน่ะบ่อ๋อ
เออเขานั่นก็เจ้าแล้ว คำว่าแต่ปูแต่ปูเขาพังกันพังคือกันได้ตายนั่นก็พังได้
อ๋อโดยๆๆ
อืมบ่ว่าตายจะมีแห้งตายเจ็บแต่ไข้กับพังของผีเคยพังเนาะ
โดย
กับพี่จูดเนี่ยเห็นอะไรก็จูดเขาก็ถือคือกัน
แม่น แม่นๆๆ
อืมแน่นั่นบ้าน
เชื้อสาย
ๆโอ้ของเพิ่นนั่น
เออแต่พ่อแต่แม่ถือ
เชื้อสายเคยพังก็ต้องพัง
อืม
บ่เพิ่นเข้าอันนั้นเด้คริสต์
เยซู
บ่ได้
บ่แม่นคริสต์บ่
บ่ได้เข้าในชูบ่ได้เข้าแต่เฮานะ
น่ะ
แม่เฒ่าเจ้าหั้นใด
แม่เฒ่าก็บ่ได้เข้า
พูดแล้วว่าเจ้า
ศาสนาพุทธคือกัน และอัน บ้านบ้านหัวพายกะบ่ได้เบิดบ้านดอก ผู้เข้ามาซื่อๆก็มีคือคันเต่าคันสวรรค์นี่แหละเนาะคือคำชัน
ปีนี้น่ะเฮ็ดนาอยู่บ่ตู้พายเฮ็ดนาอยู่
อากระจังว่านี่แล้วไม่เท่าให้ ว่าให้ ออกเฮือนแล้วบ่ให้เห็นหน้าต่างหาก
อ้าว
เขาปลูกก็บ่มีเฮาว่าเจ้าขอแต่ผึดแต่พือ โทษสิหมอน้องอยู่บ่
โอ้ยยะยังจะคอน้ำไม่เท้าเขาปลูกกัน
เขาปลูกสามชอบว่าไก่กินเบิดว่าว่ายังได้แต่ครึ่งชอบเฮาบ่บ่ยากดอกเฮาน่ะโทษสิน้องคืนนี่ก็เพิ่นเอามาให้ชอบนึง ที่บ้านห้วย
แม่เฒ่าให้ออกเฮ็ดต่างหากกับลูกสาวเพิ่นบ่
เพิ่นได้ลูกเขย
เพื่อนน่ะเราให้เฮ็ดต่างหาก
เพิ่นได้ลูกเขยแล้วเพิ่นก็
อ๋อ
ให้เฮ็ดต่างหากเอาเฮ็ดพระโอ้ยแห่งดีแล้วเฮาว่าโอ้ย
โดย แม่นแฮ่งดีแฮ่งสบายแหละเนาะ
โอ้ยฮะให้เฮาเฮ็ดบ่พอหาให้เราเห็นหน้าน่ะเฮ็ดเป็นไปสังหลายเนาะ
แม่น เฮ็ดพอได้กิน
โอ้ยเฮ็ดหลายก็บ่กุ้มมาคือเก่าหั่นแหละ
หาขายเอาอ้อยเนาะ
อืม
สองปากซุมเจ้าน่ะก็ส่ำสิกินเนาะ
โอ้ย
คะแนนว่าผู้อื่นบ่กินนำหา
คือกันนั่นแหละ
หากแม่นอยู่นำกันมันหากได้กินนำกันเด้
มันได้กินเนาะ คือคือกินนี่ชื่อห้าสิบโล
อืม
ฉันสิกินก็จะว่าแม่นแล้วก็กินสองหูปากเนาะ
แม่น
เบิดมือมันก็บ่เบิดติ๊บนึงเนาะคือซี่แล้วนี่
ได้หยังมากินมื้อนี้น่ะ ถือข้าวถือน้ำมาบ่มาเผาสวน
รถเมื่อกิน
โอ้
ย่างเมื่อกินอยู่พุ่น
ปาโธ่ลาดเมื่อบ่นี่
มัน มันบ่ได้ไกลได้นี่นี่นี่มันต่อแผ่นก็ได้ดินนี่เออ
ย่างไปพี่บ่ อ๋อย่างไปพี่บ่เออเฮาไปพี่บ่คือไกลเนาะ
หน้าอันหน้าตัวนี้กับหน้าไม่เท่าน่ะต่อกันโลดนี่ มัน
อ๋อ
หน้าทงนี่มันบ่ได้หยอกได้มันแปดร้อยพวกนี้ ตั้งแต่เฮือนหลังนี่เฮือนจันซีเฮือนอบเชยนี่ ดินมูลตัวเดียวนี่
แปดร้อยกระสอบ
แปดร้อยเมตร
อ๋อนึกว่าแปดร้อยกระสอบ
บ่หน้าทงนี่
ค่อยนะเขาจ่ายแปดร้อยเฮกตาร์
ความกว้างพี่น้องเอ้ย
ห้าสิบเฮกตาร์เกือบจะฮอดร้อย
โดย
คันทางนี่คันได้ร้อยเบิ้ลนี่แม่นแม่นร้อยเฮกตาร์อะไรนี่มันนี่
จะเป็นหลาย
ความกว้างแปดร้อยเมตร
ตะกี้เนี่ยถึงทาง หน้านี่ได้ มาแล้วทงนี่หน้าอันทงนี่โอ้ย ไผสิหวนตะกี้เนาะ พอเฒ่าเจ้าทางกันยังหน้าคอยพอเฒ่าเฮาเลยแหละท่วงพ่อเฒ่าอันนี้
แม่น โอ
โอ้ยกูทางเลี้ยงงัวเลี้ยงควายล่ะว่าบัดปีใหม่มาอีก
้
โอ้ยกูจะให้อีเกียนมันบ่มีดินชักก็ของทางบ่ละดินอันนี้
โดยโดย บ่ตู้พายเป็นหยังอันนี้เป็นตูบเก่าบ่ นี่
คอกเถียงแล้วนี่นี่นี่เถียงบ่แล้วนี่นี่
เถียงบ่ อ๋อเถียง
นี่นี่เสาเถียงแหละ
รักหลายบ่เข้าใจ
ก็คอกหมูตัวนี้ ตะกี้เถียงได้นี่เถียงเฮาละลายได้
ง่ายไปถูบ่อนบ่
ตะกี้เนี่ยอยู่พุ่นแหละ ปันมูลกันแหละอยู่พุ่นบ่ได้มีอย่างสองผัวเมียแล้วมาปุกอยู่หั่น้สองคนลูกสองคนกะ
โอ
อีหนึ่งก็ไปกรุงเทพลูกเมียแหละ
บ่ได้
แล้วอยู่ช่องเท่าแหละสิมีไผแต่กี่บ่
บ่ได้ปล่อยปลาบ่ปีนี้
บ่จักนำกับเจ้า
โอ้
ย่านบ่ปล่อยอยู่คอยเบิ่งชงแหละคอยบ่ครัวแล้วคอยขี้คร้านแหละของของปีแล้วน่ะคอยปล่อยเด้
เป็นปล่อยให้ ปล่อยให้ลูกให้หลานแล้วบ่นี่เขาครัวเองเขาบ่
ยังบ่ได้ปล่อยมันบ่จักเรื่อง สามหมื่นเฮาจ้าง
เฮาอยากได้น้องแบบนี้เด้เนาะคือ
ปลานั่น ปีหนึ่งเนี่ยได้ฮอดโลปลายเลยได้
การเฮามีน้องแบบเฮาสิซื้อมาลงจากยี่สิบ สามสิบถุงนี่พี่น้องเอ้ย
ร้อยเขาว่าเนาะเนาะร้อยยังน้อยน้องอันนี้น้อยทงยังน้อย
ประเทศ โดย
เอาค่ะบ่มีน้อง
แม่น
เขาเฮาปล่อยเฮาบ่ซื้อจักเทื่อเป็นทงเฮาไปเอาบ่เขาเลี้ยงโลด
เนาะแห่งสบาย
เอามันได้หลายได้ ถ้วยหนึ่งสิบพันเนาะ
แม่น
ว่าค่าแต่เก่าปีแต่เก่าถ้วยหนึ่งสิบพัน
โดย
เฮาซื้อห้าสิบเขาตื่มถ้วยหนึ่ง แสนหนึ่งก็ได้หกได้สิบสองถ้วย
อ๋อ
มาในในถ้วยนะเขามาแต่งขายนี่ ได้สามถุงพอได้ แต่เฮาบ่ซื้อจักเทื่อมีแต่แต่อยู่ไกลเฮาก็ไปเอา
แม่นเพราะว่าเขาเอามาขายเขาก็เอากำไรอยู่แล้ว
เอา ถงบางใหญ่เอาเขาก็เพื่อไปเนาะ
แม่นบ่ตีเขา
ค่าน้ำมันน้ำมัน
อืมก็บ่ติ
ติเพิ่นติโต
ถ้วยนั่นของเขาแต่งน่ะก็ได้สามถุงเขาแต่งพวกไปขายเนาะเขาไปซื้อถ้วยสิบพัน เขามาซื้อฮอดแสนเขาให้กำไรสองถ้วยเขาตื่ม
เขาก็กินกำไรนะหั่นและเขาไปเอามาหลอกขาย
ว่าปีแต่เก่าเออ
จักโมงเมื่อนี่จักโมง
สิคำตืบอยู่เนาะ
ไสคือว่าจะมีตูบอีกตูบหนึ่งอยู่ในไสในสวนน่ะอยู่ในไส
ใช้มากเลย
อยู่ภาคน่ะบ่มีบ่
บ่บ่ตะกี้ว่าจะเฮ็ดอยู่หั่นแหละ
ว่าอยู่ในห่มไม้น่ะอยู่ในไส
<laughs> อยู่ที่หน้าทาง
อยู่นี่บ่
<laughs> ชวนหลายพี่แล้วห่มอันเก่าไปแล้วบ่ชวนมัน้ไปห่มขยอมมันนั่นเด้
โอ ของ มามื้อน่ะมาถามลูกหลานว่าโอ้ยเราก็สิอยู่ในห่มไม้หั้นแหละว่าซั่น
สิแม่นต้องกูเมื่อกินข้าวหักน้ำเมื่อก็บ่ฮอดชั่วโมงเนาะกินก็มาโลดได้
มื้อน่ะเฮามาเด้เฮามาจอดอยู่นี่แล้วก็บีบแก บีบหลายเทื่อเติบได้เจ็ดแปดเทื่อ
บ่ หรือว่าเฮาเมื่อบ่หรือว่าแนวใด บางเทื่อก็เที่ยงครับเมื่อบ่ได้เฮิงได้บ่ได้พอชั่วโมงในเมื่อน่ะนะ
ก็ ทั้งบีบทั้งห้องหาเจ้ามิดอิ่มซิมอยู่
<laughs>
ห่วยเมื่อไหร่แม่วะ
เบอร์เพิ่นบ่ ของชื่อใหม่เพิ่นบ่ได้เบอร์เนาะ
บ่โทรบ่ติด
เป็นอะไรบ่ได้ผิดบ่ได้เลวกันบ่
ก็บ่จากปานใดดอก นักชวนหลายน่ะ
กับเมียตอนนี้ก็บ่ค่อยมีหยังแล้ววะ
บ่มีปัญหากัน
บ่ บ่บ่มีปาน
ลงโตแล้วเข้าใจ
แฟน
ใดดอก
กันแล้ว
ดีแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
หากเว้าหน่อยหนึ่งโอ้ยเว้านำคนเสงอเอาว่าเมียก็ได้ <laughs> เออเว้าได้หนึ่งบ่เฮิงเนาะ
เว้าหน่อยหนึ่งแล้วเครียดโลด
อืม
เงาะงอนโลดคันเว้าหน่อยหนึ่งเลย
คือมันนั่นแล้วว่าไอไอคนจากนอนแต่ยังคุมมันไปต้มน้ำเนาะ
นี่ว่าพ่อตู้เจ้าต้องทำใจ เจ้าได้เมียเด็กเด้เจ้าต้องเอาใจ
หลายคนเขาก็ให้ทำใจเฮาปัจจัยบ่ดีเฮาน่ะเนาะ
โอ้เมียเป็นไอ เดึกเดือนยิ่งขึ้นแหละใส่ผัวนี่ไปต้มน้ำให้กิน
เออมันลุกไปต้มเขาบ่กิน
อ้าว
ไผบอกเที่ยงไปเที่ยงมาไม่เท่าเอา พอพอต้มให้โลดต้มมันก็บ่กินตัวเองว่า
<laughs>
ก็มือปลายมาได้จากปากนั่น
เอ
ก็ยากมัน
อ
จักกว่าใดๆจังวะ คนเสงอ
โดยโดย มีเมียเด็ก ต้องทำใจนี่แหละ
เออหมู่หลายคนก็ว่าให้ทำใจเด้อ
เจ้าก็เอาใจเขาหน่อยจักหน่อย
เฮานั้นผ่อนหวยมันบ่จะทำได้บัดมันหายเนาะ
โอ้ มันอยากทำอย่างอื่นแล้วกว่าบ่
ว่า
<laughs> บ่อยากทำใจอะไรอยากทำอย่างอื่นสงสัยอยากทำเมียแหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> แล้วแล้วจะว่าสร้างเฮานำเขาเจ้าใส่กันเจือนบ่ บ่ถึงดานมันจึงหุบ ตั้งอยู่แต่ สามสิบห้าเมตรพอได้
โอ้ลึกอยู่
จังว่าคันได้เงินนี่ก็สิให้เขาเจ้าไปอัน ไปลองเก่าๆลงไปแล้วก็ นั่นมัน
ใส่อยู่นี่เพิ่นก็ใส่กันเจือนลงฮอดนั่นหินดานพุ่นแหละ
บ่ได้ฮอดด่านนี่ก็จะไปใส่กันเจือนมันหุบบัด ได้แล้วไปลดจังว่าพื้นพระนั่น
โดย ในกรณีนี้เฮาก็บ่ฮู้เพราะว่าเฮา เอาบ่ได้มาเบิ่งได้เขาเจ้าเว้าในนั้นเขาเจ้าก็สิบ่เฮ็ดติคนตาบอดเนาะ ก็สิบ่ไปโกงไปหยังเขาติ
จังว่าไผอันจะสิโทรบ่
สิแม่นบ้านนั่นโนนยาง
เออตาตาสิโทรผู้นั้นแหละไปจอยเฮาก็ได้
บุญ แม่นผู้อ้วนน่ะ
เออบักคนอ้วนอันนั้นแหละ
มึงดูเราจอแต่เช้ามานี่แล้วไปแล้วหน่วยหนึ่ง
มันก็เอา ไว้ได้ ได้มือหนึ่งสองสามหน่วยพุ่น
แม่นไปอีกแล้วนี่หน่วยหนึ่งนี่ เฮาว่าป๊าดโตเขาหาเงินพิลึกอีหลี
มันก็เอาไอ้อีนางหั่นเด้ คนเวียดนะ ลูกเวียดสาวนางนะ
โอ้
ผัวเราตายแล้วก็หมอนี่เอา
โดย
หมอนี่เชื้อชาติมันต้องกรุงนะ อาจารย์โทเนี่ย
บ้านโนนกรุง
มันต้องกรุง
โอ้
แล้วก็ เพื่อนนั่นแหละเพื่อนก็เอิ้นเฮาพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าของอันเมียเพิ่นเป็นเสี่ยวกับหลานเฮาอยู่บ้านโคกกลางเนาะ
โดยโดยโดย
บ้านนี่หลายรุดเห็นอะไร หลานมาจากเมืองชนไปสู้ไปเบิ่งกูนะ มันไปเยืองบ่ได้อาบ่ล้มพอมันมันหุบเขาได้ได้ดินน่ะเนาะ ดินเขาบ่ได้ใส่กันเตียนเธอนะมันหุบ
เด้อ เด้อตู้ไผ่ ดินเจ้านี่มีเท่าใดนี่ส่ำใดเท่าในสวนน่ะบ่
เท่านั้นแหละ
โอ้ข้างนอกนี่บ่แม่นเนาะ
อืม
ตอนในเขตบริเวณสวนเลยของเจ้าน่ะ
อืม
บ่ได้เป็นไร่นาเนาะ
อืม
เป็นแต่สวน สวนอ้อยสวนมันเพิ่นเฮ็ดทั้งสองสวนเลย อืมนี่แหละคือมูลมั่งเพิ่น
ได้เนาะ
สิได้ไว้ให้ลูกกับเมียเพิ่น
ว่าสิลองปลูกจักกัน
โอเคเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่โตไปปลูกเอกตาหนึ่งมันก็ได้เท่าไรแหละมันน่ะ
ก็มื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งอ่าพ่อตู้พายเนาะ
มัน
ตาย
ควัดก็บ่ยากได้
ก็คือเราน่ะ อ่ามีเมียเด็กพี่น้องเอ้ยเนาะหลายคู่หลายคนที่เคยติดตามเคสเรามาก็สิฮู้ดีเนาะ
คำได้อันคุ้ยตูนนี่สบายนะ เฮาเฮ็ดคุ้ยตูนนั่น
ตอนนั้นเราก็มีปัญหากันอยู่กับเมียเด็กเราจนสิ
บ่รถไถมันจังแน่น
อ่าสิปะสิหย่ากันพุ่นแหละแต่สุดท้ายก็เขาก็ปรับไม้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ เฮาคูนเนาะคือคุ้ยตูนนั่นแหละ
เนาะก็เลยบ่ได้ปะได้หย่าได้ห่างกัน
พูดเห็ดเป็นเต้า
เออเฮ็ดเป็นเต้าเนี่ย
เพราะว่า เป็นเนื้อคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันหรอกคือเป็นว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ กลนกันสบาย
ปลาดงเทศปลาดงหน่อยเขา
โอเคเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยเนาะเสียงเราก็คือสิเข้ามาแล้วแหละนี่
เอาเฮ็ดได้ บ่ดวงน้อยก็ได้ คนน่ะคุ้ยเอาโลด มันบ่แน่น คำรถไถเป็น
เนาะไปแล้วพี่น้องเอ้ยสำบายดีสำบายดี
เป็นล้อเป็นร่องแล้วมันยกร่องเนาะ